สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ช่วงเข้าครัวอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็คือชะอมชุบไข่ทอดนะคะ ไม่ได้แปลกใหม่เลยนะคะ เป็นอาหารที่ใครๆก็กินได้ใครๆก็ทำได้นะคะ ใส่เครื่องปรุงไปแล้ว น้ำมันร้อนใส่จ้า <coughs> ร้อน เป็นเมนู ที่ สุขอยู่ที่ใจก็ชอบมากเหมือนกันนะกินกับน้ำพริกกะปินะคะ เข้ากันเข้ากัน แต่ถ้าอยู่บ้านจะกินกับข้าวเหนียวค่ะ ใส่ไข่3ฟองจ้า นี่ค่ะ น่าอร่อยไหม ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากนะคะ ขอให้อีกด้านหนึ่งสุก กลับหัว กินผักเยอะๆนะคะ จะได้ดีต่อร่างกายนะคะ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าดูสิโอ้ my god ใส่ไข่3ฟองจ้า แล้วแต่นะคะ ใครชอบแบบไหนชอบใส่ไข่เยอะใส่ไข่น้อยหรือใส่ผักเยอะอะไรก็ว่าไปนะ มันไม่มี หลักการตายตัวนะคะ แค่ทำกับข้าว คือทำออกมาแล้วให้มันอร่อยถูกปากคนกินก็พอนะคะ โดยเฉพาะ ถูกปากตัวเองนะคะ นี่แหละค่ะ ทำอาหารง่ายๆเองนะคะ ไม่ว่าจะใช้เตาอะไรเตาฟืนเตาถ่านเตาแก๊สเตาอะไรก็ได้หมดค่ะนะคะ ก็กลับด้านนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆจ๋า นี่ชะอมชุบไข่ทอดค่ะ ปรุงรสก่อนนะคะ ปรุงรสให้มันอร่อย ใส่ผงปรุงรสก็ได้ ใส่น้ำปลาก็ได้ หรือจะใส่เป็นผงรสดีก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ บางคนก็ไม่ชอบกินนะ บางคนไม่ชอบกินเลย บอกไว้ก่อน มันเป็นอาหารที่อร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวเปล่าๆยังอร่อยเลยจ้า นี่ค่ะ เป็นเมนู ที่ชอบมาก นะคะ สมาชิกในบ้านไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เพราะเขาบอกว่ามันเหม็นนะคะ เขาไม่ชอบกินผักชะอมนะคะ แต่ดิฉันเป็นคนชอบมาก ชอบกินผัก ผักอะไรก็ได้ค่ะ นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วถอดปลั๊กค่ะ แล้วก็ตักใส่จานนะคะ ใส่จานเลยจ้า นี่ค่ะ หนึ่ง สอง จึ๊บ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชะอมชุบไข่ทอดอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า